ส่วนข่าวต่อมาที่ผมนำมาเล่าก็คือในเรื่องของเทศกาลปีใหม่นะครับที่ทางปภ.จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับท่านบุญประสงค์นวลสายนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ของเราหรือว่าปภ.นะครับท่านก็ได้มาเปิดเผยถึงแผนที่ทางศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับได้มีการตั้งเป้าในการที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนด้วยกันนะครับแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจะต้องไม่เกินหนึ่งคนนะครับในการที่จะทำในช่วงของเทศกาลปีใหม่ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ได้มีการวางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ระยะด้วยกันนะครับระยะแรกก็คือในเรื่องของช่วงของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้เข้าใจและก็ตระหนักถึงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่จะก่อให้เกิดอันตรายในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็ยังขอ ให้ความรู้ในเรื่องของการตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางหรือว่าการปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆนะครับซึ่งในของระยะที่หนึ่งก็ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะครับซึ่งก็จะไปสิ้นสุดอยู่วันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ก็จะเป็นระยะที่สองนะครับที่จะเป็นระยะที่เรียกว่าก่อนการควบคุมเข้มเจ็ดวันอันตรายนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการเริ่มการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการในเรื่องของการลดอุบัติเหตุในทุกอำเภอทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เริ่มมีการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับผู้ขับขี่ให้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ระยะที่สามก็เป็นระยะควบคุมเข้มเจ็ดวันอันตรายช่วงนี้ก็คือระยะระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาถึงวันที่สองมกราคมนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายการตั้งจุดตรวจบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกจุดบริการต่างๆนะครับที่พี่น้องประชาชนใช้บริการนะครับโดยเน้นไปที่ด่านครอบครัวด่านชุมชนแล้วก็ด่านหลักต่างๆนะครับรวมถึงการเปิดจุดที่พักให้กับพี่น้องประชาชนได้พักผ่อนเวลาที่เดินทางแล้วมีความเหนื่อยเมื่อยเมื่อยล้านะครับส่วนระยะที่สี่ก็คือระยะหลังการควบคุมเช่นเจ็ดวันอันตรายตัวนี้ก็จะอยู่วันที่สามถึงวันที่เก้าธันวานะครับที่ยังคงใช้กฎหมายในการบังคับอยู่แล้วก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีการถอดบทเรียนแล้วก็สรุปผลการดำเนินงานที่แต่ละหน่วยปฏิบัติงานนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลทั้งที่ได้ว่าแผนไหนดีบ้างนะครับแล้วก็แผนไหนต้องมีการปรับปรุงเพื่อที่จะมาทำเป็นโมเดลสร้างความปลอดภัยทางถนนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเพื่อที่จะนำไปใช้ในเทศกาลต่างๆรวมถึงในพื้นที่ทุกๆวันนะครับเพราะว่าของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรามีโครงการในเรื่องความปลอดภัยสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ